เขาบอกว่า5 ปีหลังจากทำปฏิวัติแล้วตั้งแต่ปี 49 มา จะต้องให้มีมัสยิดทุกจังหวัด 10 ปีต้องให้มีทุกอำเภอ 15 ปีให้มีทุกตำบล แล้วมาเมื่อปีที่แล้ว 2551 บอกว่ามันช้าไป 15 ปีมีทุกตำบล ปี 2557 ให้มันมีทุกตำบลเลยครับวิธีหาทุนของเราเขาก็หาทุนจากต่างประเทศ ทุนที่ผ่านมาคือเข้าทางผ่านทางธนาคารอิสลามที่น่าเป็นห่วงที่ดิน 350,000 ไร่ตอนนี้ก็คือที่พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์พิจิตรอุตกำแพงเพชรท่านไปข้างศิริราชนะครับลองไปดูครับเช้าๆเนี่ยครับตลาดที่ศิริราชใกล้ๆศิริราชถนนที่อรุณอมรินทร์นะครับ มีคนไปซื้ออาหารเดี๋ยวนี้ครับพูดไทยไม่ได้หรอกครับชี้เอาครับตามสถิติที่มีคนรายงานคือหมอที่โรงพยาบาลศิริราชมารายงานให้ผมฟังว่ามีอยู่ประมาณ100 ครอบครัวครับ ที่ทุ่งครุนั่นน่ะประมาณ300 ครอบครัว ทุ่งครุที่ราชบุรณะนะครับพวกอาเจทั้งนั้นนะครับ ที่รู้ก็เพราะว่าเขาไปซื้อข้าวซื้อของนั่นเขาพูดไทยไม่ได้ครับ แล้วเขาก็มาอยู่ เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วท่านเจ้าคุณพรหมวชิรญาณ เจ้าวาดวัดยานนาวา มาบอกว่า ตึกสูงๆที่หน้าวัดท่านข้างวัดท่านฮะ มุสลิมกำลังจะซื้อครับ ให้ได้ใกล้วัดยานนาวามากที่สุด แล้วก็จะเปิดเสียงเวลา ทำละหมาด วันหนึ่งก็5 ครั้งเขาก็จะเปิดเสียงเข้าวัด วัดยานนาวาจะขอปรับปรุงสร้างโบสถ์ใหม่กรมศิลปากรไม่อนุมัติ แต่เขามีตึกสูงอยู่นั่นนะสูงใกล้วัดเลยครับ ที่วัดผมก็มีครับมันมาขอเช่าเราก็ไม่ให้เช่า ไปไปมามันก็ไปแต่งงาน แล้วเอาไอ้คนพุทธนะครับซึ่งเป็นเขยมันนะมาเช่าวัด เราก็ไม่รู้ครับทำสัญญาไปแล้วนี่อีก3 ปีถึงจะหมดสัญญาครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะพบว่า 1มีประชากรมุสลิมเพิ่มเป็นล้านคนอย่างรวดเร็ว และในปัจจุบันนี้มุสลิมได้ กระจายไปอยู่ทางทุกภูมิภาคของประเทศเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือ แผนการต่อไปนั้นเขาก็คิดว่าทำอย่างไรที่จะให้ชาวพุทธต่อชาวพุทธนั่นนะประหัตประหารทะเลาะเบาะแว้งกัน โดยระบุไว้ว่า วันที่ไทยจะเศร้าที่สุดคือวันที่ ชาวพุทธของเราน่ะ มาประหัตประหารกันเอง แล้วเขาก็ดูอยู่ข้างนอกดูอยู่ข้างเวที